ช่วงแอบแทงข้างหลัง
โอ๊ตบ้านมึงเน้นทางแคบเหรอ
ทำไมเพราะว่าต้องเอาข้างล่างเดิน
เราชอบที่แคบธรรมดา
อ๋อเขาบอกเขาทำเป็นอาณาจักรเขาอยู่บ่อย
อันนี้อันนี้เรียกเถียงนะไม่เรียกไม่เรียกไม่เรียกเตียง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนห้องแกมีอะไรนักหนาอีโอ๊ต
อันนี้ไม่ใช่ของผม
คืออะไร นี่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย
อีแขเนี่ยใครกินเสร็จแล้วใครมาเนี่ยเนี่ยไม่ขี้ปลอมขี้ปลอมขี้ปลอม
มากอ่ะ
เดี๋ยวนี้คุณอยู่คนเดียวเหรอฮะ
ผมอยู่คนเดียว
พ่อแม่คุณล่ะ
เขาไม่ให้อะไรพ่อแม่ผม
ใจเย็นใจเย็น
คุณยุ่งอะไรกับพ่อผม
ปิดปากปิดปาก
คุณยุ่งอะไรกับพ่อแม่ผมนี่คือเรื่องของผมผม
ทำไมอ่ะพ่อแม่ไปไหน
พ่อแม่ก็อยู่พ่อแม่ก็สบายดีแล้วพ่อแม่คุณเป็นไงอ่ะพ่อแม่ผมอยู่บ้านนู้นพ่อแม่ผมอยู่บ้านบ้านดอนเมือง
ทุกคนผมอยากเห็นพี่โอ๊ตใส่ชุดนี้เลยอ่ะ
ใส่ไม่ได้สิไม่ต้องอยากอะไรที่มันเป็นไม่ได้ฉันคัดเอวแน่นอนอ่ะ
แต่แน่นอนอย่างที่พี่คุยกันพิษเพื่อนทุกคนคุณจะอยู่กับพิษบ่อยสุด
ใช่ครับพิษพลอยเป๊กเป๊กซิล
เขาอยู่กับพี่เป๊กซิลบ่อยพี่เป๊กซิลบ่อย
แต่แต่แต่นี่คือขาประจำที่จะต้องอยู่เลย
ไม่คือพี่โอ๊ตเนี่ยเวลาเขาเขาทำงานเขาก่อนเขากลับบ้านเวลาเขาว่างๆเขาจะแบบยังไงอ่ะทำทำอะไรวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาถามทุกวัน
คือเราเจอกันตลอด
ไปไหน
เราจะมี
คุณเหงาใช่ไหมคุณอยู่คนเดียวไม่ได้ใช่ไหม
คือมันไม่ได้เหงาอยู่คนเดียวไม่ได้มันเหมือนมันมันเจอเพื่อนอะพี่
กินข้าวยังอ่ะ
ชีวิตมันขาดอะไรไปอย่างเงี้ย
ติดสุรา
ติดเหล้าติดเหล้า
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่ใช่ไม่ใช่
แกไม่มีแฟนเหรออีโอ๊ต
มีครับพี่
แล้วทำไมแกไม่ติดแฟนแก
คือมันไม่ได้ติดแฟนคือกับแฟนเนี่ยมันก็แบบว่าคือมันคบกันมานานมันก็มีระหองระแหงมีเลิกกันดีกันมี
ทุกวันนี้มีไหม
แฟนเขาชอบอะไรตัวคุณแฟนเขาชอบอะไรตัว
เขาไม่ชอบในตัวผมเลย
เขาเป็นคนเพราะอะไร
เขาง่วงเขาง่วงเขาบอกเขาแบบว่าตาก็จะปิดปิดแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคใช้ได้
แฟนคุณเป็นคนยังไงอ่ะ
แฟนผมเป็นคนเงียบๆเลย
คนเดียวแต่สวย
สวย
หน้าตาไม่ใครอยู่ในวงการไหม
ไม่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 ครับ
บอยปกรณ์ที่บอกอยากจะมาบ้านอย่างนี้เพราะว่าอยากจะเจอโอ๊ต
เออ
ไม่คือความจริงแล้วโอ๊ตเขาเป็นคนอยู่แล้วมีความสุขไงเขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะไรอย่างงี้แต่ว่าเหตุผลวันนี้ที่ผมมาเพราะว่าผมรู้ว่าผมมาผมได้ค่าตอนผมก็มาแล้วเมื่อกี้ผม
เลวอ่ะ
ไม่แต่ว่าคือโอ๊ตเขาเป็นคนอย่างนี้ก็อย่างนี้แหละเหมือนกับผมว่าพิชก็คงรู้สึกเหมือนกัน
ใช่
อยู่กับเขาเขาเป็นคนที่แบบคือพูดไปเรื่อยคือแบบเราพกหูอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนั่งฟังเขาพูดอะไรมันเป็นคนที่แบบยิงมุกไปเรื่อยเรื่อย
หัวเราะอย่างเดียว
เออ
คือผมเป็นคนปากจัดพี่ แล้วก็เป็นคนแบบคิดเร็ว คือมันเหมือนมันคิดแล้วมันก็พูดออกไปเลยอ่ะ
แล้วแล้วตั้งแต่เด็กเขาเจออะไรมาเยอะไงเขาจะมีเรื่องแต่แบบต่ำๆเลยยันแบบดีๆเลยอย่างเงี้ยเวลาพูดอะไรมาเขาเขารับได้หมด
ใช่ คือผมอะเรียนโรงเรียนรัฐบาลที่แบบว่า มันก็มีเพื่อนระดับ
ที่ไหน
ล่างแบบ
หลากหลาย
หลากหลายคือแบบมี เวลาผมกลับไปบ้านอ่ะไปเจอเพื่อนมัธยมอ่ะเราก็เข้าไปนั่งกินเหล้าในสลัมไปอะไรอย่างคือเรามีเพื่อนตั้งแต่อย่างนั้นจนมีเพื่อนที่รวยมากก็มีเรากลายว่าเราอยู่ใน
อยู่ทุกระดับ
ในคนในชุดระดับชั้นเราก็เลยมีเรื่องเล่าของคนอย่างเงี้ยมีเรื่องเล่าของคนที่เป็นเพื่อนปกติคือมันก็เลยมีการแบบเหมือนเรามีประสบการณ์เยอะในการมาแชร์ให้เพื่อนฟังมันก็ตลกดีเพื่อนก็จะชอบ
แต่เขาเขาก็มีมุม hurt อะไรอย่างเงี้ย
hurt ยังไง
เขาก็แบบอยู่ดีกำลังจะเป็นลงไปเล่นน้ำล่องแพล่องเรือกันเขาก็อยู่ดีก็บอกเอ้ยไม่ลงละนั่งคุยโทรศัพท์นั่งนอย
อ๋อแล้ว
เมง
ปลอบใจ
มีมี
เอางี้ล่าล่าสุดดีกว่าผมไปเกาหลีมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้วเขาไปร้องเพลงที่อังกฤษ
คน
จ้างร้องเพลงที่อังกฤษ
เฮ้ยบ้านะเฮ้ย
คนจ้างร้องเพลงที่อังกฤษ
อังกฤษเลยเหรอ
คอนเสิร์ตที่อังกฤษ
ไปพี่เป๊กซิลครับ
เออดังไปถึงไทยหนุ่มไทยสแควร์ไอ้แพทนี่ใช่ป่ะ
ไทยพอร์ตไทยบ้านแพ้
ดัง
พี่ไทยบ้านแพ้วพี่เก็บไปไทยบ้านแพ้วออกไทยบ้านแพ้วบ้านไทยบ้านแพ้ว มันมันมีบ้านแพ้วเหรอวะ ดังไหนพี่เลยเชลซีหน่อยอ๋อบ้านแพ้วบ้านแพ้ว ก่อนถึงฟูแลมก่อนถึงฟูแลมเลยเชลซีหน่อยมีบ้านแพ้วไหมบ้านแพ้วอ่ะ
ยังไงยังไง
แล้ว แล้วพอผมก็อยู่อยู่เกาหลี เวลามันคงต่างกับที่ลอนดอนนาน ผมก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วผมก็หยิบไลน์มาดูพิมพ์มาประมาณ สามสิบ กว่าข้อความ
บอกว่า
พี่พลอย กูรักพวกมึงนะเว้ยชีวิตเนี้ยกูจะไม่ลืมไม่ลืมพวกมึงเลยเนี่ยกูมีทุกวันนี้ได้นะเพราะพวกมึงเนี่ยดูเนี่ยกูชอบที่คนอื่นเขารักพวกเนี่ยเพราะกูเป็นแบบนี้นะเว้ยร้องไห้ร้องไห้
แล้วคุณรู้เลยเขาร้องไห้
เขาส่งรูปมาด้วยให้ดูด้วยกูร้องไห้อยู่
อาทิตย์ที่แล้วเหรออาทิตย์ที่แล้วเหรอ
อาทิตย์ที่แล้ว
แล้ว hurt hurt อะไร hurt อะไร
คือมันไม่ได้ hurt ครับมันคือมันเป็นความรู้สึกอย่างนี้คือ
กระจอกมากเลย
เราอะไปเล่นกับพี่เป๊กซิลคือเราไปเล่นกับพี่เป๊กซิลคือเราก็รู้สึกว่า เราจากที่เราแบบไม่ค่อยมีคนจ้างงานถูกไหมแล้วเรามีโอกาสได้ไปเล่นถึงที่ลอนดอนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ดูแลเราแบบเป็นอย่างดีแล้วพอเราไปเล่นอ่ะก่อนที่เราจะเล่นอ่ะเราก็รู้สึกประหม่ามากว่า ใครอ่ะจะมาซื้อบัตรดูแบบเราอ่ะสองคนแล้วพี่ไปสองคนเราไม่ได้เป็นคือเราไม่ได้เป็นแบบ ไปเป็นวงใหญ่ที่แบบว่าคนจะต้องซื้อบัตรมาดูแต่พอเราไปดูคือคนแบบเยอะมากคือเยอะแบบเดินไม่ได้พี่แล้วคนก็แบบเราเล่นอะไรคนก็สนุก
คนมาดูคอนเสิร์ตเหรอฮะ
คนก็มาดูตลกข้างๆใช่ครับผมแล้วก็แวะเข้ามาไอ้เขาแวะบ้านแพ้วมาก่อนแล้วก็บ้านแพ้วเต็ม
ไทยบ้านแพ้ว
ไทยบ้านแพ้วเลยเลยมาเออแล้วเขาก็มาแล้วเขาก็แบบคือพอเราลงจากคือมันเริ่มมันเริ่มมาหลายงานแล้วงานหลังๆที่เราไปเล่นเวลาเราไปเล่นผับไปเล่นอะไรเงี้ยเวลาเราเล่นเสร็จอ่ะเมื่อก่อนนะพี่เวลาเราไปเล่นคนก็จะงงว่าเราเป็นใครถูกป่ะ มันมีงานที่เราไปเล่นบางงานแบบคนแบบมานั่งเต็มร้านแล้วรอเราคือเราเดินยังไม่ทันขึ้นเวทีคนก็แบบกรี๊ดรับเหมือนเราเป็นศิลปินเกาหลีอย่างเงี้ย
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วพอลงจากเวทีอย่างเงี้ยคนก็รอต่อคิวถ่ายรูปแบบหกสิบเจ็ดสิบคนจนกลางก็มาดึง
ดึงคนเนี่ยนะ
พึ่งไม่ดึงผู้หญิงเขาข้าง ขโมยกระเป๋าตังค์อยู่ ตีมือ พี่หนุ่มส่งอะไรมาเนี่ย พี่หนุ่มส่งเนี่ยส่งแล้วส่งของที่ดีมาเนี่ยมันจะส่งของที่ดีมาเราก็ต้องไปเออก็ต้องเอา เดี๋ยวพอไม่เอาเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่สนิทกัน อเขาต้องแวะแวะแวะหน่อยเออเสียใจกัน
คุณพี่เลยรู้สึก feel มัน
คือเราไม่คิดว่ารายการเนี้ยรายการพลอยเนี่ยมันจะพาเรามาถึงจุดที่เราอยากจะเป็นแบบนี้มาตลอดคือมาถึงจุดที่มันมีงาน จุดที่มันมีคนชื่นชมเราแล้วคนคือผมสิ่งที่ผมตื้นตันที่สุดคือคนรักเราในสิ่งที่เราเป็นนะพี่คือเราหยาบคายเราพูดสบถคำหยาบมาในรายการแบบเต็มที่แล้วเป็น
คือเมื่อปีปีที่แล้วตอนมาออกรายการพี่เนี่ยมันยังพูดเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะกลับไปทำที่บ้านแล้ว
ใช่
ไม่ต้องทำแล้วกูไม่ร้องเพลงแล้วกูไม่ร้องเพลงแล้วแล้วตอนพี่บอกว่าไปเลิกร้องเพลงร้องอยู่บ้านไปเมื่อถ้าอยากมาเป็นพิธีกรแล้วหลังจากนั้นตั้งแต่ตีท้ายครัวออกแล้วพี่ก็เลยเริ่มทำรายการกับพลอยแล้วก็เลยดึงมาทำแล้วก็ยาวเลยเนี่ยทุกวันเนี่ย
เฮ้ยเวลามันหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยพี่ต่อแค่เนี่ยต่อไอ้บอลเลยแอปเป็นบ้านไอ้บอลก็ได้บอลอันนี้ห้องมึงวันนี้ครับสวัสดีครับที่ห้องบอลนะครับผมเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ดิ
เขามาบ้านกูสองรอบแล้ว
เอาเลย
วันนี้ขอบคุณคุณพิชนะฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณบอย ปกรณ์
ขอบคุณมาก
ครับและแน่นอนนะฮะเจ้าของบ้านวันนี้นะครับคุณโมด
ปราโมท
คุณโมด
ปราโมท
โอ๊ตโอ๊ต
คุณจะโมด
คุณโอ๊ต ปราโมทย์ ปาทานฮะ
ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับสนุกมากครับพี่
คุณอาร์ตเชิญ
อ่ามีของมามอบให้ครับเป็นชุดเครื่องนอนโตโต้ครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้เราหมดแล้วกลับมาพบกับตีท้ายครัวที่ใหม่บ่ายสองโมงวันอาทิตย์นะช่องสาม เอช ดี อย่างนี้วันนี้เราลาไปพร้อมด้วยกับความสนุกสนานบ้าๆบอๆเคยเห็นบอย ปกรณ์หลุดขนาดนี้ไหมใช่ก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยเราไปกันก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่จริงจังมากเอ้ยได้
ที่น่าสามวิกว่าบ้างนะคันนี่เลย
ไปสั่งกันตังนะ
ถูมาก
เอาเลย
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอนกดไลค์กดไลค์กดไลค์กด